สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sparkling-on-you มาสร้างความสุขในการใช้ชีวิตไปด้วยกันนะคะ และสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ครึ่งปีผ่านกันไปแล้วเนาะ คือตอนที่เรากำลังอัดคลิปนี้อยู่ค่ะ ก็คือเดือนมิถุนายนกลางเดือนพอดีเลยวันที่ 15 ทุกคนยังมีความสุขกันดีอยู่หรือเปล่าคะ หรือความทุกข์ความเศร้าที่ผ่านเข้ามา เราจัดการมันได้อย่างที่มันควรจะเป็นไหม สิ่งที่มันอยู่ใน vision board มันคลืบคลานมาหาเราอย่างที่เราคู่ควรหรือยัง และในวันนี้ค่ะ เราจะชวนมาประกอบจิตใจให้มันเข้มแข็งมากขึ้น เพื่อรอรับกับครึ่งปีหลังไปพร้อมกันนะคะ โดย topic ที่ว่าอยากมีจิตใจที่เข้มแข็ง ลองสร้างร่างกายที่แข็งแรงกันดูก่อนไหมคะ ซึ่งถ้าใครนะคะที่จิตใจท้อแท้พลังงานอ่อนอยู่ คลิปนี้ก็สามารถที่จะฟังได้ ส่วนใครที่พลังงานเข้มแข็งมากๆ จิตใจเข้มแข็งมากๆอยู่แล้วแล้วก็ คลิปนี้ก็สามารถฟังได้เช่นกัน ส่วนใครค่ะที่เพิ่งเข้ามาก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา และมาค่อยๆประกอบจิตใจให้มันเข้มแข็งด้วยทฤษฎีจากหนังสือเรื่อง Healing is the New High เพราะพลังแห่งการเยียวยา มันล้ำค่าที่สุดในชีวิต ไปพร้อมๆกับเราใน episode นี้ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ตั้งแต่ episode ที่แล้วว่าเราเนี่ยกำลังอินกับหนังสือเล่มใหม่ของคุณ Vex King มากๆ ก็คือ Healing is the New High นะคะ โดย episode นี้เนี่ยเราก็จะอ้างอิง part หนึ่งของหนังสือเล่มนี้เหมือนกัน ถ้าใครนะคะเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าจิตใจที่แข็งแรงมักอยู่ในร่างกายที่เข้มแข็ง ก็คิดว่าน่าจะตรงกันเลยกับ concept จากหนังสือเล่มที่เราบอกไป เพราะในหนังสือค่ะได้เขียนเอาไว้ว่า การที่เราจะมีชีวิตที่ดีกระปรี้กระเปร่า เปลี่ยนไปด้วยพลังงานและมองโลกในแง่ดีได้นั้น กายทั้ง7หรือ7ชั้นแห่งความเป็นตัวตนจะต้องทำงานประสานกลมกลืนกัน พออ่านหรือว่าได้ยินมาถึงคำว่ากายทั้ง7เนี่ยจริงๆเราอยากให้ตัดคำนี้ออกไปได้เลยนะคะ เพราะในหนังสือบอกว่ามันค่อนข้างจะสลับซับซ้อนแล้วก็ลึกซึ้ง คอนเซปต์มันก็จะเป็นประมาณว่าการที่เรามีชีวิตที่ดีค่ะ แล้วก็จะกระปรี้กระเปร่า มี positive energy มองโลกในแง่ดี เราควรจะต้องมีความสอดประสานกลมกลืนกันทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกายทั้ง7หรือร่างกายทั้ง7ชั้นหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เราก็ต้องยอมรับค่ะว่ามันมีอยู่จริงๆนั่นแหละ กายภายนอกก็คือกายเนื้อของเราและกายภายใน รวมไปถึงจิตของเราในแต่ละระดับชั้นนะคะ มันเป็นคอมพาร์ตเมนต์ของร่างกายแล้วก็จิตใจ เราควรที่จะใส่ใจมันอย่างเท่าเทียม แต่ครั้นเราจะไปใส่ใจทั้ง 7 ชั้น 5 ชั้นอะไรก็ตามแต่นะคะ มันอาจจะดูซับซ้อนอย่างที่คุณเว็กซ์คิงได้บอกไป เรามีอย่างหนึ่งค่ะที่มันเป็น component หรือว่าเป็น compartment นะคะของ กายทั้ง 7 นั่นก็คือกายเนื้อค่ะ เป็นสิ่งที่เขาใกล้ชิดเรามากๆเลย ซึ่งตัวกายเนื้อเนี่ยเขาเป็นตัวตนของเราค่ะ หากทุกคนรู้จักร่างกาย รู้จักกายเนื้อของตัวเอง เป็นสิ่งเดียวที่เรามองเห็นได้ และเราใช้สิ่งนี้ในการ สร้างประสบการณ์รับรู้สัมผัสต่างๆ รวมไปถึงกายเนื้อของเราเนี่ยมีความรู้สึก มีการแสดงออก เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะมีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็เริ่มดูแลแล้วก็เยียวยาจิตใจ ทำจิตใจให้มันกระปรี้กระเปร่าได้เนี่ย ก็ควรจะเริ่มต้นจากกายที่เรารู้จักเป็นอย่างดี นั่นก็คือเราควรที่จะเริ่มจากการเยียวยา และใส่ใจกายเนื้อก็คือร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ในหนังสือพลังแห่งการเยียวยาที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต หรือว่า Healing is the New High นะคะ ได้แนะนำให้เราฝึกดูแลตัวเอง โดยเป็นการสร้างกิจวัตรประจำวันค่ะ ในการดูแลตัวเองเนี่ยนะคะ แล้วก็การสร้างกิจวัตรนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่เราทำแล้วดูเหมือนจะแสนธรรมดาในสายตาคนอื่น แต่มันเป็นกิจกรรมที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข แล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อในแต่ละวัน นั่นก็สามารถเพิ่มเป็นกิจวัตรที่จะเพิ่มแรงสั่นสะเทือนของเราได้แล้วล่ะค่ะ ขอแชร์ประสบการณ์นะคะ ปีที่ผ่านมาค่ะ ตั้งแต่เดือนมกราคมเลย เรามีการใส่ใจตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่าเราจริงจังในการดูแลตัวเองมากๆค่ะ มันเหมือนการแสดงออกถึง self love อย่างหนึ่งด้วยนะคะ เราฝึกดูแลตัวเองโดยการทำตารางกิจวัตรค่ะ แล้วบังเอิญมากๆว่ามันดันตรงกับคอนเซปต์ของหนังสือ Healing is the New High เล่มนี้พอดี มันก็เลยสอดคล้องกัน แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่า เราเนี่ยออกกำลังกายได้มากขึ้น ทำให้เรามีวินัยในการไปยิมมากขึ้น ได้ดูแลตัวเองมากขึ้น เลือกกินมากขึ้น ที่สำคัญค่ะ พอเราไปออกกำลังกายหรือว่าฝึกไม่ว่าจะเป็น endurance นะคะ หรือว่าฝึก weight lifting ยกน้ำหนัก เวลาที่เราไปวิ่งหรือว่าฝึกออกกำลังกายอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะต้องฝึกการหายใจในการเคลื่อนไหวร่างกายไปด้วย หายใจไม่ถูกนี่คือเหนื่อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนทำให้เราสามารถที่จะมีสมาธิแล้วก็จดจ่ออยู่กับปัจจุบันได้ดีมากยิ่งขึ้น เวลาที่เราเจออะไรในชีวิตนะคะ ก็เลยทำให้เราสามารถดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้ง่ายมากขึ้นด้วย นี่น่าจะเป็นผลพลอยได้หนึ่งจากการออกกำลังกายแล้วก็การฝึก ตัวเองให้ไปยิมอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อนๆลองดูความสัมพันธ์นี้ค่ะ ถ้าจิตใจเราอ่อนแอ เรา ควรที่จะทำให้ร่างกายของเราเข้มแข็งมากขึ้น จริงไหมคะ ถ้าเราเชื่อในประโยคที่ว่าจิตใจที่เข้มแข็งมักจะอยู่ในร่างกายที่แข็งแรง ถ้าเกิดว่าร่างกายเราอ่อนแอ จิตใจเราก็จะอ่อนแอตามไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เราเริ่มรู้สึกว่าจิตใจเราอ่อนล้า อ่อนแอแล้วก็อ่อนแรงลง ให้เราลองมองกลับไปยังมุมมองของร่างกายหรือว่ากายเนื้อภายนอกค่ะ ให้เราไปทำให้ร่างกายของเราเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงมากขึ้น โดยอาจจะเริ่มจากการเพิ่ม physical activity ให้มากขึ้นในระหว่างวัน ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาที่เราทำงานนะคะ ในช่วงที่เราเคยใช้ชีวิตแบบนั่งอยู่หน้าคอมเฉยๆ แล้วก็ลุกขึ้นไป ทานข้าวก็นั่งบนโต๊ะเฉยๆ หรือบางคนก็เอาปิ่นโตมานั่งกินบนโต๊ะเลยเนี่ยนะคะ ในระหว่างวันเราอาจจะลุกขึ้นเดินแกว่งแขน หรือว่า ในช่วงพักเนี่ยค่ะ เราอาจจะลงบันไดขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์ก็ได้ อันนี้คือวันทำงานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันว่างๆล่ะ วันหยุดแทนที่เราจะลุกขึ้นมาเปิด ดูโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆในตอนเช้า เราเปลี่ยนเป็นตื่นเช้ามากขึ้นอีกนิดนึงไหม แล้วก็ไปเดินจ็อกกิ้งในส่วนกลางของหมู่บ้าน หรือคอนโดของใครนะคะ เดี๋ยวนี้มียิมกันหมดแล้วแหละ อาจจะไปเดินลู่สัก 30 หรือ 45 นาทีก็ได้ค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ที่ว่าจิตใจที่เข้มแข็งมักที่จะอยู่ในร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยนะคะ นอกจากเราจะได้จากหนังสือ Healing is the New High แล้วเนี่ย เรายังไปเจองานวิจัยค่ะ ที่เพิ่งตีพิมพ์เลยในปี 2023 ชื่องานวิจัยว่า Role of Physical Activity on Mental Health and Well-being หรือว่าอาจจะพูดเป็นภาษาไทยได้ในแนว ประโยชน์หรือว่าหน้าที่นะคะ หรือว่าความจำเป็นของการออกกำลังกายที่มีบทบาทต่อสุขภาพจิตและสุขภาวะโดยรวม โดยงานวิจัยค่ะได้นำเสนอว่าการออกกำลังกายนะคะสามารถทำให้สุขภาพจิตดีขึ้นค่ะ เพราะว่ามันจะไปเพิ่มการทำงานนะคะของ Hypothalamus Pituitary Adrenal Axis ค่ะ HPA Axis นั่นเอง ซึ่งมันจะไปลดฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอลหรือที่เรารู้จักกันในนามของฮอร์โมนความเครียดนะคะ อีกทั้งการออกกำลังกายค่ะยังไปกระตุ้นให้ร่างกายผลิต เอนโดคานาบินอยด์และโอปิออยด์ซึ่งสาร2ตัวนี้นะคะ รู้ไหมว่ามันออกฤทธิ์เหมือนสารที่สกัดมาจากฝิ่นหรือว่าพวกมอร์ฟีนค่ะ ก็ไม่แปลกเลยใช่ไหมคะ ที่คนออกกำลังกายเขาจะรู้สึกดี ความเครียดลดน้อยลง นอนหลับดีขึ้น แล้วก็รู้สึกฟินแบบบอกไม่ถูก อีกทั้งการออกกำลังกายค่ะ ยังสามารถเพิ่มการโฟกัส ในการทำงานตลอดทั้งวันได้อีกด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครกำลังมีความเครียด ไม่ว่าจะเป็นเครียดทางร่างกายหรือว่าเครียดทางจิตใจ ก็ลองเอาตัวเองออกไปเดินเล่น ออกไปออกกำลังกาย อาจจะวิ่งเบาๆ หรือว่าจะไปยิมไปเลยก็ได้ค่ะ เราเคยนำเสนอเรื่องนี้นะคะ เอาไว้ใน episode หนึ่งที่ว่ากันด้วยฮอร์โมนแห่งความสุขนะคะ อะไรอยู่ในสมองของคนที่มีความสุข ใครยังไม่เคยดู episode นี้ หรือว่ายังไม่เคยฟัง episode นี้ก็สามารถย้อนกลับไปฟังกันได้นะคะ งานวิจัยค่ะยังบอกอีกว่าถ้าเราเล่นนะคะ หรือว่าเราออกกำลังกาย เริ่มต้นแค่ประมาณ 30 นาทีเนี่ยค่ะ ก็จะช่วยให้ร่างกายของเรานะคะ กระตุ้นให้ร่างกายของเราหลั่งฮอร์โมนที่เป็นฮอร์โมนแห่งความสุขทั้ง 3 ตัวเลยค่ะ ได้แก่ เซโรโทนิน เอนโดรฟิน แล้วก็โดปามีนค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ มันเหมือนกับจะพูดได้ว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะไปช่วย reset สมองนะคะ ทำให้สมองเต็มไปด้วยสารสื่อประสาทแห่งความสุขมากขึ้น ก็เลยทำให้เรารู้สึก anxiolytic หรือว่าลดความกังวลลดความเครียดได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าพอเรารู้แล้วว่าอุ๊ยโอเคการออกกำลังกายมันดีมากๆเลย วันนี้เราพุ่งตัวไปเลย ออกกำลังกายไปเลย 3 ชั่วโมงติดกัน ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยค่ะ การออกกำลังกายหนักก็ทำให้ร่างกายเครียดได้เหมือนกันนะคะ การออกกำลังกายให้มีประสิทธิภาพก็จะมีการแนะนำค่ะว่าให้ทำอย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์ ก็คือวันละประมาณ 20-30 นาทีต่อวันค่ะ หรือใครที่สามารถทำได้มากกว่านั้นหรือบ่อยกว่านั้นก็สามารถทำได้นะคะ แต่ก็อย่างน้อย 150 นาทีต่อสัปดาห์เนาะ อาจจะสัก 3 วันหรือว่า 5 วันค่ะ เอาที่เราสะดวกนะคะ แล้วก็ไม่เครียดมากจนเกินไปค่ะ ส่วนตัวของเรานะคะ ทุกวันนี้หลังจากที่รู้แล้วว่าการออกกำลังกายมันดี แล้วก็ได้ทำกิจวัตรประจำวันนะคะ ลงล็อกตารางเอาไว้ตามที่หนังสือ Healing is the New High บอก รวมไปถึงอ่าน paper แล้วรู้สึกว่าประโยชน์มันเยอะดีจัง เราก็เลยได้มีโอกาสค่ะ จัดตารางตัวเองให้ออกกำลังกายนะคะ แบบ Weight Training 3 วันต่อสัปดาห์ แล้วก็อาจจะมี Endurance ก็คือวิ่งบ้าง 3-4 วันต่อสัปดาห์ตามที่สะดวก ให้ร่างกายได้พักบ้าง ไปเจอความเครียดบ่อยๆในยิม เจอเทรนเนอร์ดุๆก็ไม่เอาเนาะ ไม่ทุกวันเหมือนกันค่ะ แล้วก็เรานะคะคิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือวินัยในการไปออกกำลังกายค่ะ เราจะคงความสม่ำเสมอหรือว่าคงวินัยในการออกกำลังกายได้ยังไง เดี๋ยว episode หน้าค่ะ เราจะมาแนะนำเพื่อนๆเรื่องของตารางกิจวัตรนะคะ หรือว่าการสร้างกิจวัตรประจำวันที่ทำให้เรามีความสุขตามแบบฉบับหนังสือ Healing is the New High กันค่ะ เพื่อปรับกิจวัตรนั้นให้มันตรงกับจริตเพื่อนๆมากที่สุด ทำแล้วก็ไม่รู้สึกฝืนจนเกินไป มาทำให้ทุกวันของเรามีความสุขกายสบายใจ แถมยังได้ประโยชน์ในเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพจิตด้วย และคอนเทนต์ดีๆยังมีอีกเพียบที่นี่ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะ Sparkling-on-you พร้อมเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆในทุกๆวันค่ะ และวันนี้ขอให้มีวันที่ดี ขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟัง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ